ชอบถ่ายครับ นี่งานทองเหลืองนะครับเนี่ยโอ้ดูเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ยุคเก่าๆเลยนะมีดาบพร้อม
ท้าทายอย่าบ่น
โชว์ใหม่โชว์ใหม่หน่อยครับป้าเนี่ยได้ไหม นู่นน่ะ <laughs> ดาบผี
เนี่ย
โอ้ดี อันนี้เป็นโอ่ง โอ่งเงินโอ่งทอง นะครับโอ่งเงินโอ่งทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าคนสวย
ผู้มีอุปการะคุณแม่ค้าสวยที่สุดเลย
ฝากต้อง TikTok ด้วยนะครับ <coughs> ปลาเป็นไรปลาอะไรติดคอ
ความสวยติดคอ
ใช่ไหม ฝากตั้งช่องที่ สวัสดีและสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องใจอีเกิ้งลูกอีสานครับ วันนี้เช่นเคยครับพามาที่ตลาดนัดวัดประดู่สาย1อีกแล้วครับ นะฮะวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนครับ พาไปรับชมสินค้ามือ 2 และมือ 1 ครับ วันนี้เยอะมากเลยครับไปรับชมพร้อมกันครับ Let's go ครับ มาแล้วครับวันนี้อยู่วัดประดู่เช่นเคยครับวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์จะพามาชมสินค้า มือสองมือหนึ่งมือสองนะครับ นี่ครับถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนครับตัวนี้ ถ้วยโหลโถชา นะครับ ถ้วยแก้ว ดูนะครับ ถ้วยโหลโถถ้วยแก้ว ครับสวยๆเลยนะครับ พามารับชมครับ
โอ้แม่ค้าก็ได้อยู่ตรงนี้นะคะได้ตรงที่ลอยนี่ค่ะ
แก้วนะครับ แก้วไวน์แก้วเหล้านะครับสิปีใหม่ละฟ้าวซื้อเด้อครับเด้อ สิทอนบ่เอาไป ใส่เหล้าขาวก็ได้เหล้าสีก็ดีครับผม
อย่างนี้เมื่อก่อนไป
เอาเบิ่งครับเยอะแยะเลยครับ วัดประดูนะครับวันนี้ วันอาทิตย์ นะครับ ไปเบิ่งทั้งที่ครับไปเรื่อยๆ เรื่อยๆครับ ได้แก่เราอย่าลืมซื้อเหล้าด้วยครับเด้อ เซเว่นก็มีเหล้าขายบ่แม่น เสื้อครับ เสื้อดูเสื้อครับ80 บาทครับ80 บาท วินเทจ80 บาทนะครับ สวยๆเลย ดูครับ อันนี้ก็20 บาทครับ20 บาท นะครับ นี่ลูกค้าประจำร้านนี้นะครับเดินมาซื้อเนี่ย ร้านนี้แหละ ลูกค้าประจำ พากันย่างเบิ่งครับเลือกครับเลือกซื้อเลือกหาแวกครับเฝ้าด้วยครับโดยน้อยมัวเบิดหมานะครับฟังนี้ เข้ามาเข้ามา
แหวกมันจักมันหาอย่างมันสิหาทองคำหรอวะ
โอ้ทั้งพุ่นกันพุ่นทั้ง
เสือไม้อาทิตย์ที่แล้วลูกค้าก็ไปถึง500มันนี้ได้1,000
ไอ้ที่ทาผิวน่ะมันมือมันคือบ่เศร้าแตก
นะครับป้า ทาไปเรื่อยๆสิมันจะได้เซาแตกได้ไง เขาเรียกว่าบำรุงพาไปเรื่อยๆทาวันสองวันจะหายได้ไงป้า <laughs> นี่ป้านี่ก็ อุ้ยเจ้ากระไดเนาะ ของเก่าครับ ของเก่า ลูกคุดก็มีครับเป็นทองเหลืองงานทองเหลือง มีทองใส่ด้วย ซื้อทองนี่ไหม ซื้อทองนี่ไหม เออทา กี่ทาครั้งเดียวมันหายไงมันเป็นยาพิเศษเนาะ ไม่ใช่ยาจากกัน <laughs> นี่ครับ ครับผม ชอบถ่ายครับ นี่งานทองเหลืองนะครับเนี่ยโอ้ดูเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ยุคเก่าๆเนี่ยนะมีดาบพร้อม
หาทายอย่างบ่เดียว
ยังเป็นดาบ ของเก่าป่ะ ดาบ ป้าพาเที่ยวนะ
วางหน้าห้องน้ำไงกันลูกไง
มีเครื่องซีดีเก่านำครับ เครื่องซีดีเก่าก็มี
ก็วางทิ้งไว้เลยครับ
ขายเงิน
อะไรนะครับ อันนี้ชุดนี้50 บาทครับ
นี่นะครับ
ลูกอย่างเดียว20 บาทครับเพราะลูกมัน
อ๋อ
อันนี้มันมี
เครื่องไม่เก่า
อันนี้เป็นอะไรมัน เวลามันหมดแล้วก็เอานี่ใส่ไป ก็ได้
รองเท้าก็มีครับ ถุงเท้า คู่ละ5 บาทครับเอาป่ะครับคู่ละ5 บาท ฝากซื้อด้วยครับเด้อสกอร์ก็มีครับ150เอง โอ้ตัวตั้งพี่ครับ หลายที่ตั้งพี่ ผมดูลูกค้านะครับ หาดู เรื่อยๆนะครับจะมีเสียงเพลงหน่อยนะ เป็นเพลงมันก็กบเกลื่อน รองเท้า69 บาท2 คู่ร้อย69 บาท2 คู่ร้อยครับ นี่นะครับ รองเท้า รองเท้า รองเท้า2 คู่ร้อยครับ
เราเท้าใหญ่อะ4 4 4 4 4 5
คู่ร้อย แม่ค้ากินเบียร์แล้ว นี่เป็นของเก่าครับ อันนี้เป็นโอ่ง โอ่งเงินโอ่งทอง นะครับโอ่งเงินโอ่งทอง ขออนุญาตนะครับ ของเล่นเด็กน้อยมีปืนครับ นี่เด้เบิ่งเอาตัว กี่ขวดแล้วจ้า จะขวดแล้ว <laughs> มีกระเป๋ามีรองเท้าครับคอมแบท
ผ่านไปกูนึกว่าตาสายัน
ได้ไปครับ แมนเรียกลูกค้ามา ครับ ของเยอะเลยนะครับ
มานี่มานี่ดูหน้าผีค่ะ
อ้าว อุ้ย
น้าผีค่ะ
มีผีด้วย
น้าผียกมือให้ดูแล้วค่ะ
โอ้ดีแท้ มีดาบ
อีดาบ1,800
โอ้โห
มายันหลังบ้านเลยเว้ย
นี่ใช่นี่
เนี่ย
โชว์ใหม่โชว์ใหม่หน่อยครับป้าเนี่ยได้ไหม นู่นน่ะ <laughs> หน้าผี
เนี่ย
โอ้ดีจัง โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ครับหน้าผีครับ มีเยอะนะครับ <laughs> ร้านนี้
นี่ดูนี่อ้าว
วัดประดูนั่นคืออะไรครับ
มายุ่นเดียวกันเนี่ย
กลับมากับดาบนี่แหละครับ
ใช่ครับ
อ๋อมันคืออะไรครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันก็มาจากนี้มาจากกันนี้
อ๋อ โอ้ของศักดิ์สิทธิ์
น้าผีค่ะหวัดดีค่ะก่อนเมื่อยเมื่อยลงไปเออ
นี่ <laughs> บอกได้ด้วย สอนได้นะครับนี่ครับ วัดประดูครับวัดประดูสาย1ร้านป้าเรียกมาดูได้นะอยู่โซนข้างหลังนี่แหละ ของใช้ต่างๆเลยนะ ของดีทั้งนั้นเลยนะ
มีดักชายมุง โอ้โหพูดสองคอปากนะ
ในมุงเยอะ
ชายมุงอย่างเดียว
น้ำหอมก็มีนะครับ มีรองเท้า สวัสดีครับป้า รองเท้าครับ โอ้ จ้าหนู <laughs> พระเครื่องก็มีครับ บรรยากาศดีครับมืดดีนะครับ มื้อนี้ครับ เงียบนะครับคนเดินอยู่แต่ว่าคนบ่ค่อยซื้อมั้ง ของหลายครับ มีรองเท้า
ใจมาก อยากอุดหนุน เบอร์นี่สาย
อ่ะเบิ่งทางนี้ครับ สวยโชว์ เสื้อผ้าอาภรณ์ เสื้อผ้าอาภรณ์ ตัวละ35 2 ตัว 100เกงยีนก็มีครับเสื้อผ้าเกงยีน
แล้วก็อะไรอ่ะ น้ำแล้วมันจะหกนะลูก
ถังน้ำกระติกน้ำกล่อง ต่าง เกงยงเกงยีน การโดยรวม วันนี้ก็มีโชว์รูมโตโยต้า นี่ครับ โซนกว้างๆนะครับที่รับชมกันครับวันนี้วันอาทิตย์ครับ นี่โซนทางเข้า ตลาดฝั่งนี้นะ หาเดินรับชมครับ ที่ตลาดนัดวัดประดู่สาย1วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนนะครับ ครับ ถุงเท้าคู่ละ5 บาท เดี๋ยวเรามาซื้อกัน5 บาท 5 บาท ถุงเท้า5 บาท
เอางั้นใช่ไหมไม่ใส่ถุงเหรอ
หมวกด้วยเสื้อยืดตัวละ20 บาทนะครับ20 บาท หมวกตัวลอย เฮ้ย จ้ะ
ใครที่จะซื้อนะป้าตุ๊กเหรอ
เอาอะไร ขายอะไร เขาขายอะไรกันเหรอ
แม่อยากได้ทีวีที่มันเป็นรุ่นแบบ
ดูครับ ของเก่าเยอะแยะเลยครับ
ทีวีมันก็เป็นหน้าจอไป
ครับ ก็ได้ อนุญาตนะครับ เดี๋ยวไปหา พี่ต๊อบก่อน มีรองเท้า หาพี่ป๊อป เหมือนเดิมครับ ออกเยอะนะครับวันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ตลาดนัดวัดประดู่สาย1ครับ ร้านนี้ขายดี
เป็นคาโก้ค่ะ ขาสั้นแต่เอวมันใหญ่
30-40 บาทครับ เสื้อวินเทจร้านนี้ครับ มีหมวกด้วย
ใหญ่
มีหมวกสวยๆเลยครับร้านนี้นะฮะ
ใช่ป๋าใส่เอวเท่าไหร่
สวยเลยครับ หมดสิมีแม่ค้ากำลังขายอยู่เลย ขายดีขายดีนะแม่ค้าเด้อ
เกงหนูเพื่อยี
ครับ
ตัวเล็ก
โดยประมาณ นะครับ ประมาณนี้นะครับแม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ผู้มีอุปการะคุณแม่ค้าสวยที่สุดเลย
ฝากต้อง TikTok ด้วยนะครับ <coughs> ปลาเป็นไรปลาอะไรติดคอ
ความสวยติดคอ
ใช่ไหม ฝากตั้งช่อง TikTok ด้วยนะ
ฮะ
TikTok อะไร
ก็ต๊อกต๊อกไง
ต๊อกต๊อกนะครับ เข้าไปกด
ต๊อกต๊อกไปกดต๊อกต๊อกด้วย
ต๊อกต๊อกด้วยโอเค ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม